Oh, fantastic. Thank you. Oh, that's perfect. Thank you so much.
Your dinner is ready. กดแทบไม่ลงเลยนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ผักของสามีนุ้ยนี่ทำเองนะคะ มา เดี๋ยวให้สามีนะคะ
Thank you, sweet.
อ๋อ โอเค
Very good. Thank you.
โอ้ยอร่อยนะคะ <laughs> มื้อนี้ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นเย็นวันเสาร์นะคะทำกับข้าวทำอาหารเย็นให้สามีค่ะ นี่อะไรเอ่ย นี่คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จุกๆไปเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อที่ทำจากผักนะคะ vegetarian นะคะ vegetarian หรือว่าเบอร์เกอร์ที่ไม่ใช่เนื้อนะคะ นี่ เดี๋ยวก็รอเอาข้างบนนะคะ ประกบนะคะ เสร็จแล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ อันนี้ก็ผัดมันฝรั่ง ใส่ไข่นะคะ นุ้ยให้ดู ก็มีไข่ มี bell pepper นะคะ ก็เป็นพริกหวาน แล้วก็หัวหอมก็ผัดผัดผัดนะคะ เสร็จแล้วก็มีเบคอน นี่เบคอนนะคะ เบคอนทอดเอาไว้ อันนี้ไม่ได้กินหมด มื้อเดียวเนี่ยไม่หมดนะคะ ก็คือเก็บไว้กินนะคะ เผื่อว่าพรุ่งนี้นุ้ยจะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ก็ทอดเผื่อไว้เลย จะได้ไม่ต้อง clean ไม่ต้องทำความสะอาดหลายรอบนะคะ ก็ทำความสะอาดแค่รอบเดียว เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5โมงเกือบ5โมงครึ่งแล้วนะคะ วันเสาร์วันนี้ สามีก็พักผ่อนนะคะ พักผ่อนอยู่ข้างบนห้องสตูดิโอนะคะ ก็ฟังเพลงดื่มเบียร์ไปชิลๆนะคะ ส่วนนุ้ยก็ทำเบอร์เกอร์ไว้ให้นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สามีนุ้ยกินอาหารง่าย ทำเบอร์เกอร์ให้ ทำอาหารแบบปรุงแบบรวดเร็วนะคะ ก็ไม่ยุ่งยาก สามีนุ้ยกินอะไรง่ายๆเนาะ นี่นะคะ ก็เบคอนก็เก็บไว้ได้ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ประมาณนี้ค่ะ อาหารของสามีนุ้ยนะคะ
Oh, fantastic. Thank you. Oh, that's perfect. Thank you so much.
Your dinner is ready. You want me put it?
Oh, thank you.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ประกบแฮมเบอร์เกอร์ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่อลังการ กดแทบไม่ลงเลยนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ผักของสามีนุ้ยนี่ทำเองนะคะ มา เดี๋ยวให้สามีนะคะ ได้ชิมแล้วก็กินนะคะ ดินเนอร์นี้ Oh, you gonna eat all?
Oh, thank you.
You not save for later? For tomorrow? Maybe later is okay, honey. So, yeah. If you not finished, we can put in the box, okay?
Okay.
Yeah. And you can have the bacon. Do you want some bacon? Have is just one. Try it, yeah.
Thank you, sweet.
Oh, okay.
Very good. Thank you.
Do you want the water, honey?
Yes, please.
Okay. ให้สามีหนูกินข้าวแล้วนะคะ มื้อเย็นเนาะ Do you like the food, honey?
Yeah.
It's tasty?
Very tasty.
Good. เอาน้ำให้สามีกันนะ Okay, honey, this is your water.
Not greasy.
Not greasy. โอ้ยอร่อยนะคะ <laughs> มื้อนี้ หนูก็ทำได้ประมาณนี้แหละค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็แบบ basic basic นะ ทำได้ง่ายๆ ถ้าแบบทำพวกซอสสปาเกตตี้อะไรเงี้ยก็ค่อยๆเรียนรู้เอานะคะ อาหารฝรั่งก็ไม่ถนัดเนาะ นี่ yummy ฮะอันนี้